ข่าวว่ามาเข้าฝันบอกเลขแม่นบ่
แม่นค่ะ
แต่ว่าก่อนเพิ่นจะตุยนี่เพิ่นว่าจั่งใดให้เจ้ฟัง
ก่อนคุณยายสิตุยเนาะ
ค่ะ
เลาจะถูกเลขนี่เนาะ ตามที่เลาออกคลิปมานี่ ก็จะถูก11งวดติดจ้ะ แล้วก็จะมาเว้นงวดหนึ่ง
โอ้
แล้วหลังจากนั้นก็จะมาถูกอีก6งวด แล้วก็จะเว้นไปงวดหนึ่ง บัดนี้งวดที่เลาจะตุยนั้น เลาก็ถูกคือกันจ้ะพี่น้อง บัดนี้ก่อนที่ยายสิตุยเลาก็มักเว้ากับนิดว่า อั่น อีโป ปู่ย่านั่นน่ะ อยากได้คนไปพันคำหมากคำพลูว่าซั้นพี่น้อง
ครับ
ก็เลยว่า เอ้า ยาย ยายสิไปจั่งใด ผู้ใดสิมาเฮ็ดบายศรีช่วยนิด ผู้ใดสิไปส่งงานนำนิด เอ้า ก็ให้กูไปซะว่าซั้น เอ้า สิไปจั่งใด กูก็สิไปตั่ว กูสิไปอยู่นำปู่นำย่าว่าซั้น เอ้าแล้วยาย
อืม
อืม
สิไปหยัง เพิ่นบ่มีผู้พันหมากคำพลู เพิ่นบ่มีผู้ไปฟ้อนเป็นหมู่พะนะ เที่ยวเว้ากับนิดอยู่เรื่อย
โอ้
บัดนี้ไปส่งงานนำกัน ก็ไปนำกันตลอดเนาะพี่น้อง อยู่นำกันมา
ครับ
ตั้งแต่เฮ็ดงานบายศรีนำยายมาน่ะ อยู่นำกันมา5 ปี เฮาก็เห็นยายเว้าอยู่ แต่เฮาก็บ่เคยเชื่อดอกว่าเลาสิไปจั่งซี้นะ
ครับ
บัดนี้ล็อตล่าสุด โปว่าซั้น ไปนำกูบ่ว่าซั้นเดะ
หือ
ยายว่า ไปไสล่ะยาย โอ้ย กูบ่มีแนวห่วงนำหยังแล้ว กูก็สิไปตุยนั่นแหล้ว โอ้ย หนูบ่ไปนำดอก
ไปตุย
โอ
ยาย้ไปผู้เดียวโลดซั้นดอก หนูก็ลูกบ่ทันใหญ่
อืม
งวดรถงวดลาก็บ่ทันได้หมด หลังจากนั้นมาบ่โดนพี่น้อง ก็ได้ยินข่าวบ่ดีว่ายายตุยนั่นล่ะจ้ะ
อืม
โอ
บัดนี้
้
เฮาก็บ่เชื่อเนาะ ก็ว่า เอ้า ยาย คือมาไปไวไปวาแท้ มันก็บ่มีผู้ใดเชื่อจักคนเนาะพี่น้อง
ครับ
บัดนี้อั่น
เร็วโพดเนาะ
แม่นมันเร็ว มันเทิงมันกะทันหันเนาะ
อืม
ก็ถามว่าซุมื้อนี้รับได้บ่ ก็ยังบ่เชื่อว่าเลาตุยแล้ว เพราะว่าห่าลางเทื่อไปส่งการส่งงานอิหยังจั่งซี้
อืม
ร่างทรงเพิ่นก็สิทักว่า เอ้า ยายมานำอยู่ตั่วนี่ จั่งซี้น่ะแหม
โอ
ครับ
้
ไปส่งงานล่าสุดของอั่นอุดร เพิ่นก็ท้วงว่า เอ้า ยายเฒ่าก็มานำอยู่ตั่ว เพิ่นก็เป็นร่าง เพิ่นก็อาจจะเห็น แต่เฮาน่ะบ่เห็น
อืม
แต่เฮาน่ะอยู่นำน่ะ ก็น้องแพนน่ะเพิ่นก็ว่าอยู่ว่ายายเฒ่าก็อยู่นำโตนั่นล่ะโปว่าซั้น เลาก็เฮ็ดการเฮ็ดงานอิหยังอยู่นำโตคือเก่าหั้นล่ะว่าซั้น
อืม
แต่คนก็ท้วงหลายเดะว่าเห็นยายลงรถ ว่าเห็นยายไปนำหั้นแหมจ้า
อืม
แต่นิดน่ะบ่เคยเห็น แล้วยายก็บ่เคยมาหลอกมาหยัง ก็มีมื้อคืนนี้ จักแม่นหลับรึแม่นสะลึมสะลือ รึแม่นนอนกึ่งหลับกึ่งตื่น เพราะว่าเฮ็ดงานฮอดตี 1ตี 2ตลอด อีโป อีโป
อืม
เอ้า แม่นหยังยาย มึงอย่าลืมเด้อเลขโตเก่าว่าซั้น โตเก่ายายโตใด 905กับ51ซื้อซุงวดแหมโป มึงอย่าลืมเด้อ มึงอย่าลืมเด้อ มาฮ้องบอกจั่งซี้ล่ะ
อืม
แต่ในความรู้สึกก็คือนอนสะลึมสะลือนั่นล่ะจ้ะ
อืม
ก็บ่ทันได้หลับสนิทดอก อันนี้ก็คือหูยินเสียงเลยจ้ะ เลาก็มาฮ้องใส่จั่งซี้เลย ก็ฝากเอาไปพิจารณาเบิ่งจ้ะพี่น้อง คันมักก็จัด ขัดก็ผ่านจ้ะ
อืม
เป็นเพียงแนวทางจ้า
905กับ51บ่ครับท่านให้มา
แม่นจ้ะ
ท่านชอบเลขบ่ครับ
905 กับ 51
อืม
ยายเลาเป็นคนมักเลข
โอ
จ้ะ เลาจะซื้อเลขตลอด
้
ซื้อทุกงวด
อืม
ถูก
ถูกก็หลายจ้ะ
ครับ
แต่แฮ่งเป็นคนบ่เล่นหลายเนาะ ถูก20,000 30,000จั่งซี้นะยายน่ะ
อื
จ้ะ
ม
ก็ไอ้คุณยายบาง ยายฝันแม่นเรานี่ล่ะจ้ะ
ครับ
จ้ะ ก็เฮ็ด
สถิติของท่านคือ11งวด
แม่นจ้ะ
ก่อนที่ท่าน
11 งวดติดเลย
ก่อนที่ท่านจะตุยท่านมาชวนพี่ไปตุยด้วยกัน
แม่น แม่น
โอ้
<laughs> บ่ไปนำเลา
ปาด
บ่ไป
โอ้ย
บ่แม่นในฝันที่ของแท้เลยเดะ
อืม
อืม
ไปส่งงานบึงโขงหลงแล้วล่าสุดไหว้ปู่อือลือเสร็จหันหลังกลับมา โปมึงไปนำกูบ่ไปตุยนำกูบ่ว่าซั้น
ท่านบอกอย่างนี้เลยเหรอครับพี่
อืม
แม่นเพิ่นชวนจั่งซี้เลย
โอ
บัดนี้
้
ก็เลยว่าโอ้บ่ไปนำดอกยายหนูก็งวดรถบ่ทันหมดลูกเต้าก็เรียนบ่ทันจบ
ครับ
ก็เลยบ่ไปนำยาย ยายไปผู้เดียวโลดก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
แต่ไผก็บ่คิดว่าสิ่งที่เราเว้าเล่นเว้าหัวกันมันจะเกิดขึ้นจริงน่ะแหมพี่น้องจ้ะแต่ถามว่ายายเป็นคนมักเลขบ่ยายเป็นคนมักเลขแล้วเลาก็เป็นคนบอกเลขแม่น
ครับ ครับ
จนได้ฉายาว่ายายฝันแม่น
ยายฝันแม่น
จ้ะ ฉายาของคุณยายนี่คือยายฝันแม่นจ้ะ
ขนาดท่านเสียท่านก็ยังมาบอกเนาะ
แม่น
แสดงว่าท่านก็ยังห่วงนะครับเนาะ
<laughs> ก็ห่าเที่ยยายมาให้โชคเนาะพี่น้องจ้ะก็ลองเอาไปจัดเบิ่งจ้ะเลขยายนี่มาฮ้องบอกคือ905กับ 51เท่านั้นจ้ะ
<chuckles> โอ้ แมน เป็น 905 905กับ51
แม่นจ้ะ
มีแค่นี้
แม่นจ้ะ
ป๊าดมีไม่หลายหางแล้วเจ๊เนาะ
บ่จ้ะยายเลามักอยู่ส่ำนี้จ้ะ
อืม
เลาสิซื้อประจำ
เลาจะซื้อประจำของเลาเลย
ตั้งแต่ท่านเสียมาท่านเพิ่งมาบอกเหรอครับเจ๊
แม่นจ้ะก็บ่ฝันเห็นแล้วก็บ่มีเสียงบ่มาหลอกบ่มาหยังพี่น้อง
เออ
ยายบ่มาหาจักเทื่อจนได้จ่มกับแม่นีว่าเอ้ายายบ่มาหานิดจักเทื่อเนาะไปหาแต่ผู้อื่นว่าซั้น
ครับ
จ้ะก็เลยก็สิแม่นจ่มนำเลาเลาก็สิมาบอกงวดนี้ล่ะพี่น้อง
อืมมาบอกเมื่อคืนนี้ล่าสุดเลย
แม่นจ้ะมื้อคืนนี่
เห็นเป็นตัวเดินมาอย่างงี้เหรอครับหรือว่ายัง
บ่จ้ะรู้ยินแต่เสียงรู้ยินเสียงเอิ้นโปโป
ได้ยินแต่เสียง อาเพิ่นว่ายังไงครับ
อั่นโปโปมึงอย่าลืมเด้อเลขตัวเก่าเลขเต่าโกว่าซั้นตัวใดล่ะยายเลขเต่าโกยายนั่นน่ะมันหลายโตเนาะซั้นดอกเอ้าก็905กับ51แหมอีโปเลาก็เว้าจั่งซี้เลาก็สิเว้ากับนิดจั่งซี้นะ
เออ ครับ
ยายเลาจะเว้ากับนิดแบบนี้
905กับ51
แม่นจ้ะ
มีแค่นี้
มีแค่นี้จ้ะ
อืมมีไม่หลายหางเนาะ
มักก็จัดจ้ะพี่น้องขัดก็ผ่านจ้ะ
ครับ เจ๊นิดมักไหมครับผม
มักจ้ะ
มักกับยายไหม
มักจ้ะ
อืม
มันตรงกันหลายสำนักพี่น้อง
โอ้ตรงกันหลายสำนักเหรอครับตัวนี้ตัวไหนครับที่ตรงกันเนี่ยครับ
แม่น เลขตรงกันนี่เลข51แล้วก็ 905นี่ก็ตรง09นี่ก็ตรงพี่น้อง
51 ครับ
อืม แห้งมาแล้วแห้งมาแล้ว
จ้ะตรงกันหลายสำนักจ้ะ
ใจขึ้นเลยเนาะเจ๊เนาะ
แม่นจ้ะ
ป๊าดชวนไปตุยนี่แหมผมแล้วเป็นตาย้านเว้ย
อืม
<laughs> โอ้ ก็คือว่าท่านเป็นลางมาตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมครับ
แม่นจ้ะ
หลังจากที่บอกเลขแม่นๆแม่นๆแม่นๆท่านก็บอกว่า
แม่น
จะไปอะไรนะครับไปพันคำหมาก
เอ้า ปู่กับย่าว่าบ่มี อั่น สนมพันคำหมากคำพลูให้
ครับ
บ่มีคนมาฟ้อนเป็นหมู่ว่าซั้น
อืม
ยายว่าสิไปอยู่เป็นหมู่ อั่น เพิ่นเดะตาโปว่าซั้น
ครับ
เอ้า ยาย ยายสิไปจั่งใด เอ้า เพิ่นบ่มีคนพันคำหมากว่าซั้น
อืม
เออ ก็สิไปอยู่เฮ็ดให้ปู่ให้ย่าพะนะ
โอ
ยาย้เฒ่านั่นแหม เลาเว้านั่นน่ะ
ก็เลยชวนพี่นิดไปตุยด้วยกัน
ไม่ไปอีหลี
บ่ไปนำเลา
<chuckles> โอ้โฮ
บ่ไป
โอ้เขาชวนไปตุย
บาด
เออ บ่ไป
ปรากฏว่าท่านตุยจริง
ดีแล้วว่าไป
แม่น เลาก็ตุ๋ยอีหลี
ๆบาดกี่งวดนะ
ตุ๋ยแบบ สถิติ 11 งวดติด เว้นแค่งวดหนึ่งแล้วก็มาถูกอีก 6 งวดจ้ะ
โอ
งวดที่ 6 นี่คือเป็นงวดที่เลาถูก
้
61 ล่าสุดแล้วเลาก็ตุ๋ย เจ้ามือเลขก็ได้เอาเงิน
ครับ
เอาให้เราถือ
ถูกเลขไปนำไปจ่ายอยู่งานพี่น้อง
ตกมา
โอ้
เอา
แม่น
ขนาดตุยไปแล้วยังต้องเอาไปจ่ายที่
นี่ๆๆอ่ะ
แม่นจ้ะ
งาน
งวดนี้เพิ่นมาบอกใหม่
ปาดเอ้า
จ้ะ อันนี้งวดนี้คุณยายมาบอกจ้ะ
เอา
โอ้มาถืกใจแท้เนาะบาทนี่ออก59แม่แม่อ้าวตรงกันกับแม่พ้องฟ้า590พ่อเจ้ว่าตรงกันเนาะ
แม่นจ้ะ
อืมผียายบางมาบอกนะครับผม
ตรงกันฮอดเลขความฝันคุณยายนิพู้นล่ะจ้ะนี่
อืม
มื้อนี้ก็เป็นจั่งใดบุอยู่ซื่อก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาบอกมื้อนี้
ขี่มอไซค์มานี่พี่น้อง คิดอยากมาหลายปกติก็บ่ได้มาแม่นจ้ะ
ผู้เที่ยก็บ่เห็นมาเด้
มันฮ่ำฮี่ฮ่ำฮอนนำเลขคุณยายมาร้องบอกนี่ล่ะ
โอ้อยู่ซื่อก็มาเลยมื้อนี้บ่แน่เด้อนี่เด้อ
ขี่มอไซค์มาพร้อม <laughs>
เนาะคืออยู่เด้ตัวนี้ก็ได้ฝนก็ตกบัดนี้พี่น้องเอาใช้วิจารณญาณในการรับชมชอบก็จัดขัดก็ผ่านเป็นแนวทางเป็นความฝันเนาะ
เป็นเพียงแนวทางจ้า
บ่แน่เด้พี่น้องฝนตกพี่น้อง
เอาตามนั้นนะครับ
เอาแคปหน้าจอด้วยครับพี่น้อง
ฝนตกบาดนี้
แคปเด้อพี่น้องเปียกแล้วเดะนี่
ครับอ่ะอดทนก่อนเจ๊
แม่บางนะครับ มาให้โชค
เอาลงก่อนครับผม
เอา
ทางนี้นำแหน่จ้ะ
โอเคเลยครับ
พี่น้องแคปได้จดได้เด้อค่ะ
เปียกเข้าร่มก่อนไหม <chuckles>
เอาตามนั้นนะครับ
มา
590159059 นะคะ